เนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรง คงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมหมาย รักสามัค คี ไทย นี้รักสงบ แต่ที่รบไร้ขาด
ไม่ขลาดแต่ถึงรบไม่ขลาดครูต้องการฟังเสียงชัดถ้อยชัดคำ
แต่ถึงรบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี
เดี๋ยวต่อมาบรรทัดสุดท้ายได้ค่ะ
สละเลือทุก
ได้ได้ค่ะได้
อย่าง
ได้ค่ะ
เป็นชาติพลี เจริญประเทศชาติไทย ทวี วิชัยชโย ประเทศ ไทยรวม เลือดเนื้อชาติ เชื้อไทย เป็นประชารัฐ ไทย ของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมหมาย
ด้วยไทยล้วนไม้
ด้วยไทยร่วมหมาย รักสามัค คี ไทยนี้รักสงบ ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี
<laughs>
ใช่ปะครู ข่มขี
ข่มขี่
ข่มขี
อืม
สละ
หนูไม่ต้องร้องก็ได้ค่ะหนูแบบว่าอ่านให้ชัดถ้อยชัดคำอ่ะ
เลือด สละเลือดทุกหมาย ทุกหมายเลือดชาติพลี เจริญประเทศ ชาติไทยทวี มีไทยมีชัยชโย ไปได้ปะ
ส่วนอยู่ดำรงคง ไว้ทั้งมวล
หนูไม่ชัดถ้อยชัดคำเลยลูก
ด้วยไทย
แสดงว่าหนูยังอ่านไม่คล่องหนูลองจำทำนองเขาก็ได้ค่ะหรือเนื้อร้องที่เมื่อเช้าที่เราร้องอ่ะ
พระเทวสุริยาธิดิวา วายการ พ.ศ.